แล้วก็มาถึงเรื่องใหญ่ครับทุกผู้ชมครับเกิดเหตุการณ์สามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาที่นราธิวาส คาดว่าคงจะเป็นผู้ก่อความไม่สงบบุกเข้าไปยิงครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่บาเจาะนะครับจังหวัดนราธิวาส ใช้ปืนบุกเข้าไปยิง พ่อกับแม่บาดเจ็บ แต่ลูกสามคนเป็นเด็กทั้งหมด เสียชีวิตหมดสามคน คนหนึ่งอายุเก้าขวบ อีกคนหนึ่งอายุห้าขวบ และอีกคนหนึ่งอายุสามขวบ เด็กสามขวบห้าขวบเก้าขวบเสียชีวิตหมดส่วนพ่อกับแม่เนี่ยบาดเจ็บ เหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจโรงพักปะลุกาสามเมาะที่บาเจาะรับแจ้งเหตุคนร้ายใช้ปืนบุกยิงชาวบ้านเสียชีวิตสามคนบาดเจ็บอีกสองคน ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลปะลุกาสามเมาะ ไปตรวจสอบชาวบ้านจำนวนมากยืนจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยความเป็นเดือดเป็นแค้น เพราะบริเวณหน้าบ้านพักจุดเกิดเหตุนั้นอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะมีกองเลือด จำนวนหนึ่งตกอยู่ ผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้า เจ้าหน้าที่ไปที่โรงพยาบาลไม้แก่นปัตตานีพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือเด็กชายบาฮารีมะมันอายุเก้าขวบ คนนี้เด็กชายบาฮารีเก้าขวบถูกยิงเข้าที่หน้าอก เสียชีวิต ส่วนผู้บาดเจ็บที่นี่ก็คือนางปาดิละแมยูอายุสามสิบสามปีซึ่งเป็นแม่ แม่เนี่ยถูกกระสุนปืนของคนร้ายที่สีข้างขวาและแขนขวาอาการแม่ก็สาหัส แพทย์ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อันนี้โรงพยาบาลหนึ่ง อีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือโรงพยาบาลบาเจาะ ที่นี่เจ้าหน้าที่พบศพเด็กสองคนก็คือเด็กชายมูฮามูยาเฮมะมันสามขวบ และเด็กชายอารียะมะมันห้าขวบ สองคนนี้ถูกกระสุนปืนของคนร้ายที่ลำตัว เสียชีวิต ส่วนอีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บก็คือนายเจมุมะมัน คนพ่อ ถูกกระสุนปืนคนร้ายเฉี่ยวที่ขา แปลว่าพ่อกับแม่บาดเจ็บ แต่ลูกสามคนเสียชีวิตหมด สอบสวนนายเจมุคนพ่อเนี่ยให้การนะครับน้องไบรท์
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถโชเล่ไปละหมาดนะคะ มีลูกๆกับภรรยาไปด้วยกัน หลังละหมาดเสร็จก็ขี่รถกลับบ้านพัก ถึงบ้านพักลูกชายเข็นรถไปจอด ส่วนตัวคุณพ่อกับลูกๆที่เหลือแล้วก็แม่เนี่ยเดินขึ้นไปเพื่อที่จะเปิดประตูบ้านพัก เป็นบ้านไม้ยกพื้นชั้นเดียว คุณพ่อบอกระหว่างนั้นแหละ มีคนร้ายแฝงตัวอยู่ในมุมมืดตรงข้ามบ้านพัก ใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่หลายนัดทุกคนถูกกระสุนปืนของคนร้ายก็พากันล้มลงกลิ้งกับพื้นเนี่ยนะคะ คนร้ายก็อาศัยความมืดหลบหนีไป คุณพ่อบอกพอตั้งสติได้ก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน นำลูกและภรรยาส่งโรงพยาบาล
ซึ่งสุดท้ายลูกทั้งสามคน
เสียชีวิต
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับ แต่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พ่อกับแม่เนี่ย จะอยู่ยังไงเนี่ยนะครับลูกสามคน นี่เหตุเกิดที่บาเจาะนราธิวาสนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง